สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA GAMER กิตอีวาเจ้าเก่าฮะไม่ต้องตกใจเฮ้ยวันนี้พี่เล่น Bayonetta 2เหรอพี่จะเล่น Bayonetta 2เหรอไม่ต้องดีใจนะฮะอันนี้ผมมาทดสอบ emu นะฮะของเครื่อง VU นะฮะซึ่ง มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะ ก็จะบอกว่าเสียงมันโอเคนะฮะแต่ว่า เสียงยังไม่โอเคเท่าไหร่ฮะอะไรต่างๆยัง เห็นไหม ซึ่งต่างๆมันยังไม่โอเคเท่าไหร่เลยนะ โอเคฮะ มาลองเข้าเกมไปดูฮะซึ่ง มันแปลกๆนะ ซึ่งภาพโอเคฮะทุกอย่างภาพโอเคหมดนะแต่ว่า ไหลลื่นไหมไหลลื่นก็เพราะว่าเครื่องผมอยู่ที่ CPU FX-8350 RAM 16 GB นะฮะแล้วก็ การ์ดจอ GTX 970 นะฮะ เห็นไหม รู้สึกภาพมันยังแปลกๆนิดนึงนะฮะ ซึ่งอย่างว่านะฮะ ถ้าอยากให้ดีต้องเปลี่ยนเป็นพวก CPU Core i7 นะฮะ i7 เลย i7 ตัวใหม่นะฮะ RAM 16 GB อะไรก็ว่าไปฮะการ์ดจอแรงๆหน่อยนะ การ์ดจอ 970 ก็โอเคนะการ์ดจอหรือว่าเปลี่ยนเป็น การ์ดจอพวก 1080i อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ Ti อะไรอย่างเงี้ยเลยนะโอ้โหคงจะลื่นน่าดูนะ แต่บอกเฮ้ยพี่เพื่อเล่นเกม Wii U ทำไมพี่ไม่ซื้อเครื่อง Wii U มาเลยทำไมต้องอัพคอมอะไรขนาดนั้นนะ ก็เอาจริงผมว่าอยากอัพคอมมานานแล้วนะว่าไม่ว่าจะเพื่อ live stream เพื่อเกมใหม่ๆนะฮะแล้วก็ เพื่อตอน render คลิปจะได้ render เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ อือหือ อือหืออือหือ ท่าโคตร อือหือ อือหือท่าเด็ดดวง โอเคผมจะลองอัดดูว่าตอนนี้คือถ้าบอกว่าเสียงเห็นไหมฮะแค่เปิดตอนมาตอนเล่นเกมเนี่ยมันจะไม่โอเคเพราะมันมีเสียงปึ๊บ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 อย่างนี้อยู่ เพราะว่าผมจะทำการ ปิดเสียงมันนะฮะซึ่งจะไม่ได้ยินเสียงเกมอะไรเลยนะ ก็เป็นการ ยิงอย่างนี้ไป ชึบชึบชึบเห็นไหมฮะ ถามว่าภาพโอเคไหมก็ ผมว่าโอเคอยู่นะ30 fps โดยประมาณนะฮะ โจะโจะโจะ แต่พอตอนนี้ผมเคยเล่นใน Wii U ภาพจะสวยกว่านี้นะฮะ มันอยู่ที่เครื่องนั่นแหละนะ อย่างว่านะเนาะเล่นใน emu อะนะมันจะสวยเท่าเครื่องจริงยังไงอะ หรือว่าจะเป็นเฉพาะบางเกมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมว่าใน emu ยังไงก็สวยไม่เท่าเครื่องจริงอะ ดูนะรวบใหญ่รวบใหญ่ สวบสวบสวบ สวบสวบ ไป หวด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  ป้าบเขาให้ตายไหม ไม่ตาย ชึบชึบหลบ ใกล้พังใกล้แตกแล้วโจะ โจะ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  ชึบหลบทันนะฮะ มาไคลแม็กอีกรอบหนึ่ง ว้าเหวี่ยงขึ้นไปกลางอากาศครับ ชอนนี่คือชอนนะครับเป็นเพื่อนนางเอกในภาคหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ บาโยเนสต้านะฮะก็เรียกทำการเรียกปีศาจจากโลกอสูรนะฮะ โอเค ออกมาแล้วนะฮะ ตัวใหญ่ๆนะ ซึ่งจะเป็นฉากเขาเรียกว่าจะอะไรภาพมันจะแบบว่า ระหว่าง cinematic กับอันนี้มันจะระหว่างภาพเกมนะฮะมันจะ มีการ เขาเรียกว่าการข้ามฉากตอนข้ามฉากมันจะอะไรวะมันจะ กระตุกนิดนึงนะฮะ แล้วก็ฉาก cinematic เนี่ยมันจะโอเคกว่าคือ30 fps แน่นอนนะฮะ อ๋อเหมือนสัตว์อสูรจะไม่บังคับไม่อยู่นะครับตอนนี้ ออกมาเต็มตัวเลยฮะ ปีศาจนะฮะ จาก ปีศาจจากนรกนะฮะ อ้าวเวรกรรม บาโยอะไรจ๊ะ เซเลซ่า บาโยคือเซเลซ่านี่อ้าว ชอนวิญญาณหลุดออกจากร่างเลยครับ เฮ้ยจะกำลังจะกลับเข้าร่างโอ้โดนดึงวิญญาณไปฮะเซเลซ่า ชอน มันไม่ต้องแบบนี้ ชอนโดนดึงเข้าไปในโลกนรกนะฮะ ชอน นี่คือปีศาจที่วายโยเรียกออกมาฮะแล้วคราวนี้เกิดการ หลุดจากการควบคุมนะฮะโอเค เป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่น่ารักเอาซะเลยนะฮะ ถึงฉากต่อสู้แล้ว ปาปาปา ซึ่งมันอลังการอยู่นะฮะ อลังการจนแบบว่า มองไม่เห็นเลยทีเดียว โอ้โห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  อึ๊บอึ๊บหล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 บ เฮ้ยหลบเฮ้ยเฮ้ยต่อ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 ยอ่ะอึ๊บอึ๊บหลบ จัดหนักจัดหนัก ที่จริงฉากหลังจะเป็น พระอาทิตย์ตกมั้งฮะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะซึ่งเนี่ยเห็นไหม เอ้ยไม่ใช่พระอาทิตย์ช่วงฝนตกนะฮะ ดู มันก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะสำหรับถ้าเกิดใครจะให้ผม cast 100% เนี่ยผมก็คงจะ cast ไม่ได้แต่ผมคงจะได้มานั่งเล่นเองอะไรเงี้ยฮะ เพื่ออะไรฮะเพื่อให้รู้เนื้อเรื่องแล้วก็ตอน cast จริงๆเพื่อมีโอกาสได้ cast จริงๆก็ได้รู้นะฮะ ต่อยต่อยมันต่อยมันต่อยมัน โอ้เรียบร้อยครับ หัวจุ่มเข้าไป ตายไหม ตายไหมไม่ตายไม่ตายต้องตอบซ้ำไม่ตายต้องตบซ้ำ ขึ้นมาข้างบนแล้ว ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลบ เสร็จ ตบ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 ปาปาปา หลบ ต่อยเข้าไป หลบเข้าไป ต่อยลิ้นต่อยลิ้นนะ ต้องต่อยลิ้นมัน อึช ป้าป้าป้า ป้าบนะฮะเตะเข้าให้ อึชหลบ เตะให้ มา จัดเข้าให้ต่อยปากต่อยลิ้นไก่ร้อนในเหรอมึง นักข่าวเป็นร้อนในบ่อยนะไม่ใช่เล่นเอกนะฮะ อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง โบงอีกทีนึงนะฮะโอ้ ต่อยล่วงล่วงไหม ล่วงไหมล่วง ล่วงไหม โอเคน่าจะล่วงแล้วนะฮะ เนี่ยพอกดฉากข้ามฉากปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ฮะงอ ตัวตามมากินเหรอ โอเคจัดไป มันต้องมีอะไรที่ใหญ่กว่านะฮะ เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยมีอะไรที่ใหญ่กว่านะฮะเซอร์เบรัสเหรอฮะโอ้ยมา3หัว โอ้ไม่ใช่วะไม่ใช่เซอร์เบรัสวะตัวอะไรไม่รู้ นะ โอเคฮะ ก็จบกันไปสำหรับการทดสอบ test นะตอนนี้ก็เอาร่างชอนกลับไป นะผมก็อาจจะ เอาไว้เล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะคงไม่ได้แค่เต็มตัวนะฮะ โอเคส่วนตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนฮะก็มาลอง test ให้ดูก็ว่าถามว่าโอเคไหมสำหรับผมก็เอามาเล่นแบบว่าปิดเสียงก็โอเคอะแต่ถ้าเกิดเปิดเสียงก็อย่างที่เห็นนะคือมันปี๊ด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 ตลอดเวลาเนี่ยฮะพอดูเปิดตอนนี้เซนิมิติ นั่นแหละครับผมนะควรปิดเสียงถูกต้องนะครับ โอเคผมขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย